เพื่อนๆเห็นไหมว่าน้ำมันไหล น้ำมันไหลแต่ว่ามันอยู่อีกพื้นที่บ้านตรงข้าม แต่ว่าป้าก็กลัวว่ามันจะเข้ามาในพื้นที่บ้านเรา น้ำที่ไหลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะน้ำหิมะละลายนะ ไม่แน่ใจว่าน้ำมาจากไหนมั่ง แต่ว่าฝั่งโน้นนะ ฝั่งทุ่งนามันจะเป็นที่สูงใช่ไหม น้ำมันไหลมาจากทุ่งนาน่ะ ลงมาบ้านข้างๆเนี่ย เนี่ยน้ำไหลนะ เห็นชัดเจนอยู่ แล้วก็จะไหลเลยไปตรงใต้ต้นสนน่ะ มันจะมีถนนอยู่ฝั่งนู้น แล้วมันจะมีท่อระบายน้ำทิ้งอยู่นะ หวังว่ามันจะไหลลงไปตรงนู้น ไม่แวะมาบ้านเรา ถ้าแวะมาบ้านเรามันก็จะลงไอ้ห้องใต้ดินที่แบบว่า น้ำมันจะซึมเข้าไปได้นะ คิดว่านะ น้ำน่าจะซึมเข้าไปในห้องใต้ดินได้ เราหวังว่ามันจะไม่มาทางนี้ เมื่อตะกี้บอกลุงให้ไปเช็คว่าใต้ต้นสนน่ะ ทางน้ำมันไหลสะดวกหรือเปล่า ไม่รู้ไปเปล่านะ แต่เห็นออกไปนอกบ้านอยู่ รออยู่ รอบอกข่าวอยู่ เพราะว่าป้ากำลังคุยวิดีโออยู่ ถ่ายคลิปอยู่ แกจะไม่พูด